สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Sorawee Pecthmanee กำลังศึกษาชั้น ปวช หนึ่ง สาขาการโรงแรม วิทยาลัยอาชีวศึกษาสงขลา วันนี้จะมานำเสนอเรื่องการทำความสะอาดอุปกรณ์อาหารและเครื่องดื่ม ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ แต่เดี๋ยวก่อน ก่อนที่เราจะไปทำความสะอาดอุปกรณ์ เราจะมารู้จักกับอุปกรณ์ในวันนี้กันก่อนนะคะ อุปกรณ์ที่จะทำความสะอาดในวันนี้นะคะ จะมี สาม ประเภทค่ะ คือ หนึ่ง เครื่องกระเบื้อง สอง เครื่องเงิน สาม เครื่องแก้วค่ะ อุปกรณ์ประเภทแรกที่เราจะทำความสะอาดนะคะ คือเครื่องแก้วค่ะ นำแก้วลงไปในน้ำร้อนนะคะ อังเพื่อให้ไอน้ำเข้าไปในแก้วค่ะ เสร็จแล้วก็วางแก้วลงบนผ้าเช็ด แล้วเราจะเห็นว่าจะมีไอน้ำอยู่ในแก้วนะคะ แล้วเราก็เช็ดเลยค่ะ เมื่อเราเช็ดเสร็จแล้วเราจะเห็นได้ว่ามันแก้วมีความเงางามค่ะ ถ้ามีแก้วมีความเงางาม แล้วก็แสดงว่าเราเช็ดสะอาดแล้วค่ะ ต่อไปอุปกรณ์ประเภทที่สองนะคะ คือเครื่องกระเบื้องค่ะ เราจะนำเครื่องกระเบื้องมาวางไว้บนที่ผ้าสะอาดนะคะ แล้วเราก็เช็ดค่ะ เราจะไม่ปล่อยให้มือไปถูกกับเครื่องกระเบื้องที่เราเช็ดแล้วนะคะ และอุปกรณ์ประเภทสุดท้ายนะคะ คือเครื่องเงินค่ะ เราจะนำเครื่องเงินไปจุ่มในน้ำร้อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็หยิบด้วยผ้าค่ะ แล้วเราก็เช็ดเลยค่ะ เราจะไม่ให้มือไปโดนเครื่องเงินนะคะ เพราะว่าเพื่อสุขอนามัยของผู้ใช้บริการค่ะ ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับการทำความสะอาดอุปกรณ์อาหารและเครื่องดื่ม หากดิฉันทำผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ วันนี้ดิฉันขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ